สวัสดีครับทุกคนตอนเช้านี้วันนี้เวลาหกโมงห้าสิบนาที บรรยากาศมีปกคลุมไปด้วย หมอกและฝุ่นควันนะครับ สภาพอากาศแย่มากเลยวันนี้นะครับ มองอะไรแทบไม่เห็นเลย สภาพบรรยากาศของ ชีวิต ในเมือง นะครับทุกคน มองไม่เห็นจริงๆเลยนะครับนี่ มองแทบไม่เห็นหลังคาบ้านคนเลย ฝุ่นเยอะมาก หมอกควันก็เยอะมากเลยครับนี่ จากตึกหลายๆตึกมองไม่เห็นแล้วครับในระยะเกินกว่า ห้าสิบเมตรนี้มองไม่เห็นเลยครับ จะเห็นได้อยู่ประมาณ สิบถึงสามสิบเมตรนะครับผมฝุ่นควันหนาแน่นรอบเลย
รอบด้านเลยครับ
จุดพิกัดนี้คือคลองหลวงคลองสองนะครับนี่ ทุกคนสภาพอากาศย่ำแย่มากเลยวันนี้ ใครที่เดินทางออกไปทำงานนะครับ หาอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลให้ดีด้วยนะครับนี่ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ หมอกและฝุ่นควันยังปกคลุมหนาแน่นอยู่เลยนะครับพิกัดคือคลองสองคลองหลวงนะครับปทุมธานี ควันเยอะมากเลยครับเช้านี้นะครับ เช้าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ มองเห็นได้แต่ในระยะใกล้นะครับระยะไกลมองไม่เห็นเลย สภาพอากาศแย่มากเลย